สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้วันที่ 6 นะฮะกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักปี 2564 เวลาประมาณ 3 โมงเย็นนะฮะมีรถเข้ามาใหม่ 1 คัน ตอนนี้เข้ามาสดๆร้อนๆเลย เพียงแค่อาบล้างทำความสะอาดผิวภายนอกนะก็มาทำรีวิวเลยสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ 1.8 S ESport ปี 2016-17 สีดำหล่อๆ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็แม็กทรงสปอร์ตจากโรงงานเป็นโมเดลปี 2016 นะฮะ รายละเอียดสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ก็มาจับทำรีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจรถเก๋งขนาดไซส์ 1.8 นะฮะ เป็นรถที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานดี maintenance ดูแลรักษาง่ายมาก แล้วก็โฉมหรือว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะฮะวันนี้เข้ามาแล้วที่เพชรยนต์นะฮะคันนี้นะฮะ All New Toyota Altis นะครับผม 1.8 S eSport ก็คือความพิเศษของเขาคือคันนี้จะมีชุดแต่งรอบคันจากเดิมๆเลยจากศูนย์นะฮะจากโรงงานเลยนะฮะเข้ามาพร้อมไฟ LED Daytime Running Light แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มาพร้อมไฟสปอตไลท์สเกิร์ตหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็มาพร้อมในส่วนของชุดแต่งรอบคันคันนี้ได้สีดำหล่อๆกันไปเลยนะฮะรายละเอียดรอบคันคันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะตัวชุดแม็กนะฮะเป็นแม็กทรงสปอร์ตนะฮะเป็นแม็กดำปัดเงาจากโรงงานแม็กเดิมๆคู่ตัวนะครับผมคันนี้เดิมๆเลยได้ยางมิชลินนะครับยางมิชลินแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับผมแล้วก็มาด้วยสเกิร์ตด้านข้างนะฮะรอบคันนะฮะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi แล้วคันนี้เป็น 1.8 ลิตร กระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมแล้วก็ตัวจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีขอบคิ้วที่เป็นโครเมียมตรงกลางทำให้รถนั้นดูสวยงามโดดเด่นตัดกับตัวรถสีดำได้ลงตัวมากๆนะฮะแล้วก็ตัวขอบคิ้วกระจกนะฮะด้านข้างก็เป็นโครเมียมยาวมาถึงกระจกบานที่ 2 เลยนะฮะรายละเอียดสวยงามเดิมๆนะฮะดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรก ABS คันนี้นะฮะยางนะฮะผมก็ใช้งานได้ยาวๆนะฮะคันนี้นะฮะรายละเอียดรถเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังมาดูกันหน่อยนี่นะครับด้านหลังก็จะมาพร้อมในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนนะฮะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะฮะแล้วก็มีส่วนของโลโก้นะฮะ e-sport นะฮะเป็นรุ่น 1.8 S e-sport นะฮะ Corolla Altis คันนี้สวยงามเดิมๆ หน้าหลังเดิม รอบคันภายนอกเดิมๆนะฮะชุดไฟท้ายนะฮะเดิมๆนี่ฮะไฟท้ายเป็น LED นะฮะด้านล่างนะฮะไฟเบรกเป็น LED นะไฟสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะผมรถไม่โดนชนมาอย่างแน่นอนนะฮะรับประกันเลยรถสวยคัดเกรดทุกคันนะฮะ แต่ทางบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามารีวิวนะฮะเรียกน้ำย่อยให้กับลูกค้าที่เป็นสาวกของ Corolla Altis 1.8 SE Sport คันนี้มาดูด้านในกันหน่อยนะฮะเปิดให้ดูด้านในกันเลยนะฮะคันนี้ นี่คือด้านในนะฮะผมด้านในก็ตกแต่งไปด้วยสีดำนะฮะคอนโซลเป็นสีดำนะตัวเบาะเป็นสีดำนะครับผมสวยงามเดิมๆคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว นะฮะเป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วคันนี้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction Airbag คู่หน้าเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 130,000นะฮะ133,081 กิโลเมตร130,000คันนี้ได้สีดำด้วยใครชอบสีดำคันนี้ไม่ควรพลาดเลยครับตัวเบาะ ก่อนปรับสภาพก็เบาะเดิมๆนะเบาะหนังคู่ตัวเดิมๆเลย นะฮะคันนี้ รายละเอียด ตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของคอนโซลแอร์เป็นแอร์ออโต้ นะวิทยุ FM MP3 ปกติ นะครับผมสวยงามเดิมๆคันนี้นะ นี่นะรายละเอียดตัวเบาะน่าจะเป็นเบาะ คอนโซลด้านหน้าฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหลังนะเบาะเดิมๆคู่ตัวทั้งชุด นะครับผมรายละเอียดสวยงามเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมตัว Paddle Shift ให้ด้วยนะฮะสามารถบวกลบทดเกียร์แบบสไตล์ manual ได้นะฮะขับสปอร์ตสปอร์ต ตอนนี้ก็มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะฮะโหมดสปอร์ตเนี่ยสำหรับกรณีขับเรื่องการเร่งแซงนะฮะก็เพิ่มอัตราการเร่งได้ดีเหยียบติดเท้ามากขึ้น นะครับผมรายละเอียดสวยงามเดิมๆเลยนะฮะแล้วเรามีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะฮะคันนี้นะ นี่นะฮะมีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะฮะสวยงามคันนี้น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจนะครับคันนี้ราคาคันนี้นะฮะเปิดตัววันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 545,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ 545,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็น Toyota Altis 1.8 SE Sport ปี 2016 นะฮะปี 16.17 นะสวยงามเดิมๆใช้งานแค่ 130,000 กว่าโล นะวันนี้รถเข้ามาใหม่ก็จับทำรีวิวกันก่อนเลยนะฮะ ด้านในก็สะอาดสะอ้านดีเพดานสะอาด นะครับสวยงามเดิมๆนะฮะสวยงามเดิมๆคันนี้ รายละเอียดสวยงามมากๆคันนี้นะ ใครสนใจนะฮะราคานี้ 545,000 บาทเท่านั้น นะครับกับ Toyota Altis 1.8 SE Sport ปี 2016.17 รายละเอียดครบนะฮะคู่มือต่างๆมีครบเลยนะฮะคันนี้ ได้สีดำด้วยนะครับ นี่นะครับผมรายละเอียดรอบคันเสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะเพราะเราอยู่โซน service นะฮะก็จะมีน้องๆทีมงานเตรียมร้านทำความสะอาดภายในภายนอกเตรียมชงรถนะโซนนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่ที่เรามานำเสนอกันรวมถึงเจ้า Toyota Corolla Altis 1.8 SE Sport ปี 16 คันนี้ด้วยนะฮะสีดำหล่อๆคันนี้สวยเดิมทั้งคันทั้งภายนอกและภายในนะครับราคา 545,000 บาทเท่านั้นใครสนใจให้รีบเลยเพราะว่าภาษีพรบต่อถึงปีหน้าเลยครับปี 65 นี่นะครับ 15 กุมภาพันธ์ปี 65 เอาไปเลยภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับคันนี้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับไม่เก็บเพิ่มนะลูกค้าจะดาวหรือจัดฟรีดาวได้เลยมีเครดิตจัดฟรีดาวได้เอกสาร ง่ายๆนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนและสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะฮะเอกสารจัดไฟแนนซ์สามารถอนุมัติรับรถภายใน 3 วันได้เลยนะครับถ้าเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทมีเครดิตนะฮะมาจัดไฟแนนซ์สามารถรับรถภายในวันได้นะครับใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงก็รับรถกลับบ้านได้เลยเตรียมเอกสารมาให้พร้อม สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะฮะ นี่นะครับรายละเอียดรอบคันคันนี้ก็เดิมๆกันไปเลยนะฮะ ภายในสีดำนะฮะเป็นเบาะหนังแล้วก็ภายนอกเป็นสีดำชุดแต่งรอบคันนะใครได้คันนี้ไปรับรองคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนเจ้า Toyota Altis 1.8 SE Sport ปี 2016.17 นะครับคันนี้นะฮะปี 16.17 นะฮะ ไมล์วิ่งอยู่ 130,000 กิโลนะครับใครสนใจโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 095-056-6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะรถสวยคัดเกรด A นะไม่มีการย้อมแมว ตรงไปตรงมานะครับผมรถเข้ามาเราก็รีวิวก่อนที่จะปรับสภาพให้ดูกันเลยว่าให้เห็นว่ารถที่เราเข้ามาจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านเนี่ยรถเดิมๆนะมีที่มาที่ไปชัดเจนไม่มีการชนไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำกับเครื่องกับสีตัดต่อมาอย่างแน่นอน นะรับประกันเลยจากทีมงาน บริษัทเพชรยนต์นะฮะเปิดบริการศูนย์จำหน่ายยูสคาร์มานะ21 ปีแล้วนะฮะ นะบนพื้นที่ของตัวเองนะครับผมรวมไปถึงคันนี้ด้วยก็น่าสนใจนะครับใครสนใจก็รีบเลยนะครับรายละเอียดคันนี้นะฮะ 1.8S หล่อๆแบบนี้ นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับตามมาเลยครับ มาชมรายละเอียดของห้องเครื่องคันนี้กันนะครับเป็นขนาดเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร Dual VVTi อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะก็เครื่องทำงานเรียบไม่มีสะดุดนะฮะฝาโปร่งเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบตะเข็บรอยซีลเดิมๆนะฮะตะเข็บรอยซีลเดิมๆคานหน้าหม้อน้ำนะเดิมๆไม่มีการชนมานะฮะไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนนะฮะหม้อน้ำเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะฮะตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวย ทั้งสองฝั่ง นะฮะตอนนี้รถยังไม่ทำการปรับสภาพนะฮะผมเพราะเพิ่งเข้ามาวันนี้นี่เองนะฮะวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์เวลาประมาณบ่าย 3 โมงก็จับรีวิวกันก่อนแบบนี้ให้ลูกค้าได้เห็นรถเข้าใหม่สภาพเดิมๆก่อนปรับสภาพตรงไปตรงมาชัดเจนใครสนใจคันนี้นะครับผมเจ้า Toyota Altis นะครับ 1.8 SE Sport ในราคา 545,000 บาท ปี 6.17 เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 130,000 กิโลนะครับใครสนใจรีบโทรมาหาผมได้เลย 095 056 6926 คันนี้รถสวยนะครับขนาดยังไม่ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้และคันนี้ได้สีดำหล่อๆด้วยนะฮะได้ทั้งตัวชุดแต่งที่เป็นของเดิมแท้ๆจากโรงงานนะเพราะว่าเป็นตัว 1.8 S ESport นะครับซึ่งค่อนข้างหายากสีดำหล่อๆแบบนี้ถ้าใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับผมรถมาไวออกไวนะฮะโทรมาหาผมได้เลยนะฮะ นี่นะครับ สำหรับด้านหลังด้านท้ายดูนะฮะรายละเอียดด้านท้ายไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตต่างๆที่มันเดิมเดิมสนิทนะฮะไม่มีการถอดไม่มีขยับเลยนะตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คสวยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างนะฮะใส่ของสบายๆเลยแล้วก็ยางอะไหล่นะล้ออะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมืออยู่ครบ นะครับคันนี้รายละเอียดรถเดิมนะฮะสวยจริงๆคันนี้ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะชุดตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คสวย นี่นะฮะตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คสวยเดิมๆจากโรงงาน ใครสนใจคันนี้นะฮะโทรมาที่เบอร์ 095 056 6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ตรงไปตรงมานะครับชัดเจนทุกคันถ้าใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้นะครับ Toyota Altis 1.8 S ESport สีดำพร้อมชุดแต่งเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะหล่อๆแบบนี้เอาไปเลยในราคา 545,000 บาทนะใช้งานแค่ 130,000 กว่าโลใครสนใจรีบนะครับขอฝากคันนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับและคุณจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอด 24 ชั่วโมงจากทางผมต้นเพชรยนต์สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ